สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ในคลิปนี้อีแม่ได้มาออกกำลังกายนะคะ มารีวิวเครื่องนวดหรือว่ามาแนะนำเครื่องนวดให้กันนั่นเอง มันหนีบ่พ้นเนาะคนที่ออกกำลังกายมันสิมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็ต้องมีการนวดเนี่ยซึ่งโตข่อยเนี่ยมีอยู่ 2 เครื่องเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ 2 เครื่องแรกคือเครื่องใหญ่เถอะทะเนี่ยต้องไปนั่งอยู่ในโซฟานะคะ และการนวดบริเวณหัวไหล่เพราะข่อยมีปัญหาเรื่องหัวไหล่อักเสบนะมันสิปวดกล้ามเนื้อตรงหัวไหล่แล้วอันนี้มันสิเป็นอันน้อยนะ เป็น สิเอิ้นว่าปืนนวดก็ได้เนาะเนี่ยหน้าตามันเป็นของแบรนด์ Oyeet เอิ้นถึงอยู่ดอกเนาะ Oyeet <laughs> อ่ะอันนี้ให้เปิดให้เบิ่งที่จริงคอยเปิดไปแล้วแหละแต่ว่าอยากเปิดให้เบิ่งความหรูหราของกล่องเขานะก็มากับเครื่องชาร์จที่ชาร์จแบบเนี้ยเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งกันนะ นี่ก็คือเนี่ยมันสิอยู่ในกล่อง กระจัดกระจายไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคอยเปิดไปแล้วบ่ต้องสนใจเรื่องการ unboxing นะคะเราสนใจเรื่องการใช้งานอย่างเดียวบอกมันว่าคอยใช้งานมาอาทิตย์นึงแล้ว ถึงได้เอามาเล่าให้กันฟังถึกใจก็เลยเอามาแบ่งปันนะถ้าบ่ถึกใจก็บ่แบ่งปันบ่เล่าให้ฟังนะคะ เนี่ยคือเป็นเครื่องนวดมันหน้าตาน้อยๆแบบเนี้ย เนี่ยมันสิมีหัวมาอยู่สี่หัวนะสี่หัวเดี๋ยวให้เบิ่งหัวแรกก็คือหัวบอลลูนแบบนี้ อันนี้คือหัวที่สองหัวแบนๆ และก็หัวหนังสติ๊กก็เอิ้นว่าหนังสติ๊กหรือว่าสิเอิ้นว่าตัวยูกันแล้ว แต่อันนี้คือหัวแบบเป็นนิ้วมือแบบนี้นะ เป็นแบบว่ากดจุดแน่แบบนี้กดจุดกดจุดนะคะเสียมาให้เบิ่งหัวแรกนะ หัวแรกหัวบอลลูน หัวบอลลูนเนี่ยค่อนข้างที่สินิ่มแล้วก็บ่ค่อยเจ็บเฮากะกดลงไป กดลงไปอ่ะกดลงไปอีกนะคะ <laughs> กดลงไปค้างไว้ในจังน้อยนะคะ กดที่2ก็สิแห้งขึ้น กดที่3ก็สิเป็นแห้งสุดนะคะ แล้วก็จิ้มค้างไว้ก็สิเป็นดับเนาะ ซึ่งข่อยสิเลือกไซส์แค่ระดับหนึ่งก็คือกดค้างไว้นิดนึง แล้วก็นวดได้เลย เดี๋ยวสิให้เบิ่งความสั่นของเขานะ เนี่ยเห็นบอกความสั่นของเครื่องนวด บริเวณแขน อ่ะเพราะมันสิเป็นแบบว่าสั่นๆ มันสิเป็นแบบตบตบตบลงแบบนี้นะ มันบ่แม่นว่าสั่นๆแกว่งๆไปด้านข้าง
เดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งตอนที่ข่อยใช้งานเครื่องนวดตัวนี้อหลีเนาะนี่คือหลังจากที่ข่อยออกกำลังกายและก็เอาเครื่องนวดมานวดบริเวณที่ข่อยรู้สึกปวดรู้สึกแบบว่ากล้ามเนื้อมันตึงเอามานวดเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบอกเลยว่าหลังไส้นะรู้สึกดีมากๆเลยรู้สึกได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเฮาอะสุเจ้าเพราะว่ายามเฮาออกกำลังกายมันสิรู้สึกตึงรู้สึกปวดแบบนี้เนาะเฮาได้เอาเครื่องนวดอันนี้มานวดมันก็ผ่อนคลายดีนะบอกเลยน้ำหนักมันเบาสามารถที่สิเอามานวดผู้เจ้าของได้เองง่ายๆบ่ต้องลำบากผัวเลยนะแต่ถ้าให้ผัวมานวดให้ก็สิสบายยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะ
อ่ะ อันนี้หัวต่อไป ซึ่งที่จริงข่อยก็มักหัวนี้นะ เพราะว่าข่อยมีปัญหาเรื่องปวดไหล่ หัวหนังกระติกเนี่ย หรือว่าสิเอิ้นมันว่าหัวตัวยูมันหยังกันแล้วแต่นะ มันก็มีล็อกมันอยู่นะใส่ลงไป เนี่ย แป๊บนึงนะก็เปิดเครื่องแล้วก็นวดนะคะนวดตรงแบบ บริเวณหัวไหล่อย่างแบบเนี้ยกันเลิศนะคะ ล่องหลังแบบเนี้ยเอ้ยเลิศไปลองเล่นกันไปลองเล่นกันเอาซื้อมาลองเบิ่งควรมีติดไว้เลยเครื่องนวดนะคนออกกำลังกายเนาะคอยบอกเลยเฮาก็ต้องมีการแบบว่าปวดกล้ามเนื้อกันเนาะอันนี้ก็สิเป็นหัวแบบจิ้มจิ้มกดจุดเลยนะกดจุดเลยโอ้โหโดนเต็มๆนะ โดนมากเลยกดจุด สุดยอด อ่ะกดค้างไว้กับดับเล่นให้เบิ่งคู่หัวเลยอันนี้จะเป็นหัวแบบแบนๆลงมา แบนๆกดเข้าไปเนี่ยนะไม่งั้นหัวมันสิบ่อยู่ เนี่ย เห็นบ่ให้เบิ่งเทื่อนึง การนวดของมันสิแบบ สั้นๆกระแทกผิวโอ้ยลุกกันนะคะขอโทษนะคะเนี่ยแบบนี้แหละ ค่อนข้างที่สิโอเคเลยนะน้ำหนักมันบ่ได้หลายเป็นแบบว่าเครื่องนวดที่กระทัดรัดมากๆเท่าที่ข้อยเคยเห็นมาเพราะว่าเคยใช้แต่แบบมันสิมีรุ่นนึงอ่ะ มันเสียไปแล้วสิเป็นแบบสายไฟต่อไฟ <laughs> ต่อเสียบปลั๊กไฟเวลาใช้แล้วก็เป็นใหญ่ๆนักๆคือแบบว่าใช้นวดผู้เจ้าของอันนั้นน่ะคือข้างที่ถือเครื่องนวดนั่นน่ะเมื่อย <laughs> แต่อันนี้ก็คือมันก็มีน้ำหนักอยู่บ่แม่นว่าบ่มีน้ำหนักเลยแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่สิเบากว่าเครื่องนวดรุ่นเก่าๆนะบอกเลยอ่ะ ก็ลองไปหาซื้อมาเล่นกันแล้วก็แนะนำอีกอย่างนึงก็คือนะบอกอีกอย่างนึงข้อดีของเขานะคือเวลาชาร์จไฟ หัวไฟของเขาเนี่ยมันเป็น USB ก็คือเฮาบ่ต้องกังวลเลยเรื่องว่ามัน เขาเอิ้นมันหยังนะวัดไฟเนาะวัดไฟมันสิใช้ในไทยในหยังบ่ได้คือใช้ได้ทั่วไปเลยทั่วโลกเลยเพราะว่ามันสามารถเสียบเข้าในคอมเฮาเนาะในคอมเฮาชาร์จในคอมเฮามันหยังแบบเนี้ยหรือว่า ช่วงนี้กะสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วปลั๊กไฟมันก็มีแบบว่าหัว USB ให้เฮาชาร์จแล้วแบบเนี้ยเฮาก็ซื้ออยู่แบบนั้นมาก็ได้นะมันก็สิเป็นแบบเนี้ยคือเลิศอะเพราะว่าแล้วที่สำคัญมันค่อนข้างที่สิแบบ โตน้อยพกพาสะดวกบอกเลยว่าคุณสิมักแม่นไผที่มักนวดมักหยังแบบเนี้ยเห็นบ่ค่อนข้างที่สิพกพาสะดวกเพราะว่ามันน้อยเนี่ย แค่นี้เองขนาดมันเนี่ยบอกเลยว่า เลิศค่ะไปสอยมาซะเดี๋ยวสิทิมลิงก์ว่าให้ด้านล่างนะของแบรนด์ OYeet เนาะไปสอยมาไซกันก็จะซื้อกลับไทยไปอยู่อีกเครื่องนึงไปฝากพ่อนะพ่อกับค่อนข้างที่สิมีการปวดเมื่อยนะคะเดี๋ยวจะซื้อไปฝากพ่อเครื่องนึงอ่ะขอบคุณทุกคนนะขอบคุณที่ติดตามกันในทุกๆคลิปเลยมาออกกำลังกายตามกันก็ขอบคุณเนาะขอบคุณหลายๆไปแล้วคลิปนี้ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย